เคาะแล้ว SMS เข้าวันนี้แน่นอนทุกสถานะ เตรียมเฮได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพ่อพี่แม่ป้าปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางรัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้17เมษายนนะครับเคาะแล้ว SMS เข้าวันนี้สถานะนี้เตรียมเฮได้เลยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความคืบหน้าก่อนนะครับว่ามาตรการเยียวยา 5,000 บาทถึงมือผู้ได้รับผลกระทบแล้วกว่า 3.2 ล้านรายจำนวนเงินเนี่ยรวมถึง 1.6 หมื่นล้านบาทกำหนดเนี่ยปิดลงทะเบียนวันที่ 22 เมษายนนี้นะครับขอย้ำนะครับใครที่จะคิดจะมาลงทะเบียนอีกนะครับ ก็จะปิดลงทะเบียนวันที่ 22 เมษายนนี้อย่างแน่นอนนะครับเวลา 24 นาฬิกานะครับท่านลวรณแสงสนิทนะครับก็ได้ออกมานะครับเปิดเผยเมื่อวานนี้นะครับว่า ความคืบหน้าของมาตรการเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยมีเม็ดเงินเยียวยาถึงมือคนทำงานที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ในช่วงที่ 1 ถึง 3 นะครับระหว่างวันที่ 8 ถึง 17 เมษายนนะครับก็รวมทั้งสิ้นเนี่ย 3.2 ล้านนะครับคนที่ได้รับเงินกันไปแล้วนะครับทางด้านกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ได้พยายามเร่งกระบวนการคัดกรองผู้ลงทะเบียนเพื่อให้เงินเยียวยาเนี่ยถึงมือทุกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องและก็รวดเร็วนะครับสำหรับความคืบหน้าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนพบว่ามีผู้มาลงทะเบียนเนี่ยถึง 27.7 ล้านรายก็เกือบจะ 28 แล้วนะครับไม่แน่กว่าจะถึงวันที่ 22 ก็อาจจะถึง 28 ล้านรายก็เป็นได้นะครับโดยเมื่อวานก่อนนะครับก็มีท่านนายกนะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับในเรื่องของพระราชกำหนดนะครับกู้เงินฉุกเฉิน1ล้านล้านบาทนะครับว่าอาจจะไม่ทันนะครับก็ได้สร้างความเข้าใจนะครับที่คลาดเคลื่อนกับหลายๆท่านนะครับก็กลัวว่าจะไม่ได้รับเงินกันนะครับตรงนี้นะครับนายกก็ได้ออกมาขอโทษแล้วนะครับเมื่อวันที่ 16 นะครับตอนช่วงค่ำๆนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับว่า เป็นการพูดแบบยังไงล่ะแบบว่าเราเข้าใจของเรานะครับแต่ว่าเหมือนว่าผู้สื่อออกไปเนี่ยนะครับทำเป็นว่าเหมือนไม่มีเงินให้นะครับแต่ตรงนี้นะครับท่านอุตมะได้มายืนยันแล้วว่านะครับ ส่งเงินให้ได้3เดือนอย่างแน่นอนนะครับและในระยะถัดไปก็ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนว่าโควิดเนี่ยมันเป็นอย่างไรต่อไปนะครับถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็จะแจกแค่3เดือนนะครับแต่ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นก็จะแจก 5,000 บาทต่อไปอีก3เดือนนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้มีผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะครับ เยอะมากๆเป็นหลายล้านรายนะครับและจะมีนะครับ การขอทวนสิทธิ์นะครับการขอทวนสิทธิ์ในวันที่ 20 เมษายนนะครับเริ่มลงทะเบียนนะครับในการขอทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 20 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสถานะใดบ้างนะครับก็จะได้รับข่าวดีในวันนี้นะครับก็คือสถานะที่ขึ้นว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับ ในวันที่ 17 นี้จะมีคนที่รู้ผลอีกจำนวนเป็นล้านคนกันเลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับก็ใครที่ขึ้นสถานะที่ว่าอยู่ตรวจสอบเนี่ยนะครับก็สามารถส่งคอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่าได้เงินแล้วนะครับหรือว่ายังขึ้นสถานะระหว่างการตรวจสอบอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้เป็น วันรองสุดท้ายแล้วนะครับวันที่ 17 18 19 ซึ่งวันที่ 19 เนี่ยก็จะรู้ผลทั้งหมด 27 ล้านคนนะครับวันที่ 19 นี้ย้ำนะครับ วันที่ 17 18 19 เนี่ยก็คือ D-Day แล้วนะครับอีก 3 วันนะครับมันจะครบกำหนดวันที่ 19 เนี่ยคือต้องรู้ผลทั้งหมด ทั้ง 27 ล้านคนที่ลงทะเบียนไปนะครับตรงนี้ ซึ่งสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนี่ยมีจำนวนมากที่สุดนะครับในบรรดาสถานะอื่นๆนะครับผมก็เลยไม่ได้หยิบยกสถานะอื่นออกมานะครับซึ่งสถานะอื่นเนี่ยก็จะรู้ผลเช่นเดียวกันในวันที่ 19 นี้นะครับรู้ทั้งหมดนะครับ พูดง่ายๆนะครับถ้าใครได้เงินก็ขอแสดงความยินดีด้วยและสามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างคลิปนี้เพื่อพูดคุยกับนายเอกได้นะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับนายเอกก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านนะครับว่าถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับใครที่ SMS เข้าสามารถพูดคุยได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นายเอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ
ครับว่า
อันนี้3 เดือนแน่หรือว่าเดือนที่2ดีขึ้นแล้วไม่จ่ายเลยไง
ไม่ใช่ครับคือ3 เดือนมาตรการที่3 เดือนอยู่แล้วนะครับมาตรการที่3
ชัวร์ๆนะ
เดือนนะครับแต่ว่าต่อจากเดือนที่3เนี่ยคงต้องประเมินครับว่า
ครับ
สถานการณ์โควิดวันนั้นเนี่ยดีขึ้น
ครับ
ยุติแล้วหรือว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะครับ <coughs> จำเป็นต้องดูแลเยียวยาตรงไหนเพิ่มเติมอีกหรือไม่
ครับ
เพราะนั้นผมว่าในส่วนของงบประมาณผมคิดว่าไม่มีประเด็นนะครับรัฐบาลจะใช้งบประมาณนี้ดูแลอย่างไรมากกว่าวันนี้เราจัดกลุ่มคนเอาไว้เตรียม
คือส่วน 45,000 ล้านคือใช้งบปี 63 ที่เป็นงบกลาง
งบใช่ครับ
เอามาใช้ตรงนี้
ใช่ครับ
ทีนี้ที่มันจะต้องจ่ายต่อจาก 45,000 ล้านซึ่งจำนวนเท่าไหร่เรายังไม่ทราบอันนี้ก็ต้องเป็นงบเงินกู้
ถูกครับซึ่ง
กระบวนการกู้มันจะจบเมื่อไหร่ท่านฮะที่จะได้เงินตรงนี้มาใช้แล้วก็นับต่อเป็นเดือนที่2ที่3ที่4ไปเลยแบบไม่ขาดช่วงอะครับ
คือ ผมว่าวันนี้ขั้นตอนทางกฎหมายนะครับเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบตัวพระราชกำหนดและที่จะขอกู้เงินเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ขั้นตอนก็คือตอนนี้อยู่ระหว่างการขึ้นทูลเกล้านะครับ
ครับ
แล้วเมื่อท่านโปรดเกล้าลงมาใช่ไหมครับกระบวนการนับหนึ่งเริ่มได้แล้ว นะครับก็ทีนี้ผมว่าไม่ช้าครับเพราะว่าทางนี้การฝั่งการเตรียมการแหล่งเงินกู้นี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับวันนี้
ไปคุยกับคนที่เราจะกู้แล้ว
หมดแล้วครับคุยไว้เรียบร้อยหมดแล้วจะเป็นแหล่งเงินกู้ในประเทศก็ดีแหล่งเงินกู้ต่างประเทศก็ดีอันนี้ดูตามความเหมาะสมเงื่อนไขนะครับอันนี้
ครับ
ทางทีมที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำงานมาล่วงหน้าให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการคัดกรองโครงการต่างๆที่จะขอใช้เงินกู้นั่นแหละ
ครับ
ทำให้เร็วนะครับแล้วก็กระบวนการกู้เงินไม่ช้าครับ
ครับ ก็มานั่งคิดปัญหาผมตอนนี้ก็คือว่าผมยังมีคำถามไหนที่ไม่ได้ถามแล้วก็ยังเป็นค้างคาใจในหัวของคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ เอาว่าถ้ามันยังมีค้างคาใจแล้วผมเข้าไปดูย้อนหลังนะครับแล้วผมกลับมาถามท่านอีกรอบหนึ่งเพื่อจะเก็บตก
ยินดีครับผม ยินดีครับยินดีมาที่นี่ได้ตลอดนะครับเพราะผมคิดว่ามีโอกาสพูดกันอย่างนี้แล้วมันจะสบายใจแล้วก็ได้อธิบายผมว่าได้อธิบายเนี่ยพี่น้องประชาชนจะเข้าใจมากขึ้นครับ
ฮะ งั้นทวนอีกทีนะครับเพื่อว่าคนที่เพิ่งเข้ามาดูเอ๊ะทั้งสองคนนี้คุยอะไรกันอยู่นะครับขอทวนอีกทีนะครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียนเพื่อขอใช้สิทธิ์รับเงิน 5,000 บาท 3 เดือน 15,000 นะครับมีผู้ไปลงทะเบียนณขณะนี้ 27 ล้าน5แสนคน
ครับ
นะครับแล้วก็มีผู้ที่ได้รับเงินไปแล้วได้รับ SMS และรับเงินแล้วจำนวน
ณวันนี้3,200,000 คนครับ
3 ล้าน2แสนคน จึงยังมีคนที่ยังไม่ได้รับก็คือคนที่ทางกระทรวงการคลังนี้ขอข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
ก็ให้เราส่งข้อมูลเพิ่มเติมส่งเสร็จปั๊บเขาบอกว่าคุณได้ก็เข้าคิวรับเงินต่อส่งมาแล้วปั๊บคุณไม่ได้เอามาเป็นเส้นสีแดงไว้ก่อนกองนี้ไว้ก่อนรวมกับกองแดงตั้งแต่ต้นเลยมาเป็น2กองนี้รวมเขาเป็นกี่ล้านคนก็แล้วแต่ท่านจะส่งคนไปหาเขาถึงที่
ครับ ถ้าท่านเข้ากระบวนการขอทบทวนสิทธิ์นะครับ
ทำงาน แต่ต้องเข้ากระบวนการ
ใช่ครับ
แสดงว่าผมแดงมาตั้งแต่ต้นแล้ววันนี้ผมอยากจะให้ท่านไปหาที่บ้านก็ต้องเข้าไปในระบบอีกที
ถูกครับถ้าบางทีท่านอาจจะเห็นด้วยกับผลการคัดกรองก็ได้ว่าท่านสมควรจะเป็นแดงจริงๆนะตามหลักเกณฑ์นี้
แล้วก็ไม่ต้องไป
ท่านก็ไม่ต้องสมมติถ้าเกิดท่านอยู่ในระบบประกันสังคมอย่างเงี้ยท่านไม่ควรจะมาทบทวนสิทธิ์
ยืนยันแล้ว
หรือท่านอายุต่ำกว่า18เนี่ยท่านก็ไม่ควรจะมาขอทบทวนสิทธิ์ถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นเกณฑ์คุณสมบัติตั้งแต่ต้น ถูกไหมครับอันนั้นเพราะฉะนั้นท่านไหนที่เห็นไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองครับ
ครับ
ท่านเข้ากระบวนการทบทวนสิทธิ์อันนี้
ถ้าผมจะแก้ตัวให้กระทรวงการคลังนิดเนี่ยเขาใช้คำว่าแก้ตัวก็คือว่าคือระบบเนี่ยกระทรวงการคลังโดยท่านโฆษกก็ยืนยันว่าระบบที่เราเซตขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะค้นหาข้อมูลให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดเนี่ย
ครับ
ระบบมันดีของมันได้ถามว่ามีจุดอ่อนไหมก็ต้องยอมรับมันมี
ครับ
นะครับแต่ว่าจุดสำคัญที่บอกเอ๊ะทำไมผมไม่ได้เป็นเกษตรกรและตัวผมกลายเป็นเกษตรกรทำไมผม อะไรเงี้ยนะ
ครับ
มันอาจจะมีปัญหาฐานข้อมูลที่เราอาจจะไปมีชื่ออยู่หรือมีใครเอาเราเข้าไปใส่ชื่อไว้ตรงโน้น
ถูกต้องครับ
แล้วพอตรงนี้มาจับปั๊บมันกลายเป็นว่าอ้าวคุณขาดคุณสมบัติ
ก็ เจอท่านถูกครับ
ซึ่งอันนี้ไม่มีปัญหาแล้วจากนี้ไปเพราะว่าคุณสามารถที่จะยืนยันกับระบบได้แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ไปหาถึงที่ได้
ครับ
ยืนยันได้พิสูจน์ได้คุณก็รับเงินแน่นอน
ถูกต้องครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับท่านครับแล้วก็ คงไม่ติดเคอร์ฟิวนะครับกลับบ้านได้
ครับยินดีนะครับแล้วก็ผมว่าถ้าเกิดยังมีคำถามค้างคาเพราะผมเข้าใจว่าคุณถนอมนี่ ติดตามเรื่องนี้ใกล้ชิดใช่ไหมครับแล้วก็
ผมต้องเรียนท่านเลยว่า 3-4 วันอาทิตย์2อาทิตย์แรกเนี่ยที่เราทำงานรับปัญหาตรงนี้ก็รับแล้วส่งได้รับแล้วส่งได้พอมาสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันจันทร์รับแล้วส่งต่อไม่ได้ตั้งแต่ต้นว่าถ้ามีปัญหากับ ระบบนี้นะท่านโทรไปที่ 02-111-11144 โทรไปไม่ติดก็กลับมาที่เราอีกพอกลับมาที่เราบอกท่านลองโทรใหม่โทรกลางวันไม่ติดโทรกลางคืนคืนไม่ติดโทรตอนตี 3 ตี 4เขาก็บอกไม่ติดทีนี้ก็จะกดดันมาทางนี้ก็เลยต้องนัดหมายท่านว่า ตกลงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องโทรไปที่ไหนแล้วฟังตรงนี้น่าจะชัดเจนแล้ว
ครับ
นะครับมีทางออกให้กับทุกท่านแล้ววันนี้น่าจะเคลียร์คัดชัดเจนทุกคำถามน่าจะมีคำตอบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณท่านดร. ลวรณ แล้วก็ขอบคุณที่ท่านช่วยทำหน้าที่เรื่องนี้ช่วยให้พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนได้รับเงินรับทองไปใช้
และถ้าท่านเห็นว่า คลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็
ยินดีครับ
มีอะไรฝากสุดท้ายไหมครับ
ฝากกดแชร์
ก็ขอพี่น้องประชาชนครับเรา
ออกไป และฝากกดไลค์
<coughs> พยายามทำงานแข่งกับเวลานะครับแล้วก็พยายามจะทำให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่า
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ
แน่นอนครับข้อมูล20กว่าล้านคนเนี่ย เร็วยังไงก็อย่าไม่ถูกใจท่านคือคนที่ทำงานก็รู้สึกว่าเวลาน้อยคนที่นั่งรออยู่ก็ถือเวลามันนาน
อันนี้แค่15วันนี้ได้กันไป3ล้านกว่า